นับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานวดนวโหงงานกันตองในรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเกลม power อร์เนะาอร์โบโซ่ห้อกามาเริ่มยุจุดนี่นาเทอรโบโซมเริ่มยุจุดนี่คือเา่าเขาก็จะแอปคว้วไว้เพราะว่าเขาขีซาครับซาเจ้านี้เป็นการอัปเดต ครังล่าสุดของโครงการก,อาาก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหล,ลวงบางส่วงซึ่งว่าที่เฮ้าเห็นอยู่นี่แมนจะเป็นประเภทคอนโดมิเนียมอาพาร์ตเมนต์ให้เศร้านะท่านผู้ชมซื้อเศร้าเป็นไิทีสนใจก็สามารถมาจับจองได้สถานที่เขตแห่งนี้แมนมีซื่อว่าออมออมอาซี C สากลท่านผู้ชม ออมอาซีสากลเป็นโครงการอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาหลวงมันเกิดบนไหมาควอมว่ไม่แต่โครงการเดียวนี่รั้ธร่านู้สมกันที่ว่ากับมีหลายโครงการอาะล่ะที่ธ่รนผู้สมเห็นตอนนี้ก็คือแมนมาหอดปัจจุบันเพิ่นก็ได้มีการตบแต่งทั้งภายในคือเฮาเบิ่งน้ากันเนาะร่มนู้ชมเบิ่งไปน้ากันเบิ่งไปสาธาน้ากันเตือมว่าเป็นอย่างนี่โครงการตัวนี้เัฐธร่านู้สมก็คือ อยู่ขอบเขตที่โซนนี่มันจะมี3 4ตึกอาคารเบื้องต้นเนาะแต่ว่าในโครงการเนะนะของควรจะแท้แม่นว่ามีหลายเนาะที่ว่าการสร้างอาคารให้เป็นเมืองสีเขียวที่มีพื้นที่พื้นที่1หอยซ0หาสองหอยเศร้าเม็ดก้อนเนาะท่านผู้ชมเม็ดกะเลสะดอกว่าเม็ดก้อนเม็ดกะเลเฮือนวินล่าเด้อสปอร์เฮือนวินล่านี่เพิ่นเขียนใส่แบบนี้นี่ท่านผู้ชมนี่เนาะเพิ่นเขียนใส่แบบนี้ ี๋ยวโครงการนี้มันเป็นโครงการใหญ่แต่ว่าเบื้องต้นแมนว่าเพิ่นเฮ็ดเพียงแต่3อาคารก่อนในตอนนี้ก็แมนทาสีแล้วก็ตกแต่งภายในอาา่าเฮาไปเบิง่งนั้นไปนํากันแต่ว่าแผนโครงการเพิ่นแท้ๆแม่นแบบนี้ทา่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินให้เบิ่งนี่เนาะเดนเป็นอ่อ้อมกอดอาซีสากลถือว่าก็จะสร้างตามแบบแผนให้เลยทา่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้แมน เพิ่นเอาตัวนี้กรเพื่อไดนตัวนี้ก่อนอ่านี่มีหัวเบอร์โทรศัพท์เพิ่นใครสนใจอยากซื้อ,อก็สามารถซื้อได้เอาอโอเคเฮากะสิไปหลายจุดหลายมองเพราะว่าตอนนี้เฮาเห็นนี่การเปลีป่ยนแปลงที่ว่าตึกแต่ก่อนที่ว่าสากแล้วยังบ่ทันได้มีการทาสีบ่ได้เฮ็ดยังต่อหานามาเดี๋ยวนี้นี่ถือว่าโอเคเพิ่น เบิต่อเนื่องเดี๋ยวแอดมินลงรถจอดจอดรถให้ท่านผู้ส้มในสายบึงว่าควบคุมหนาข้องพนไปหัวเสียเลยเดี๋ยวไปจอดที่เมืองหนาพุทธจ้ตอนนี้ก็เริ่มมีรถไล่อยู่เรือยท่านผู้ส้มสัมภาระสิ่พิเศษนี่เป็นส่วงเศร้าเขาเจ้ามาออกกำลังกายออกกำลังกายเด้อเดี๋ยวรถเขาออกสนั่นเท่าตรง จอดพอหายมันตันทางโอเคแล้วแอดมินสิบห้าเบิร์แป๊บนึงจะทัพพสุโขมตอนนี้แอดมินเองกาแต่มายืนอยู่ตอนน้าของโครงการอ,อบอาซีสากลซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่นอนอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงกาดหลวงคือว่าตัวของโครงการนี้แมนจะก่อสร้างอาคารหลายหลัง้วยกันทานผู้ชมที่เทวาเฮาเห็นตอนนี้แมนเฮาเห็นเกิดขึ้นนม่มามีาานะสาม,มอาคาร้วยกันนาะท่านผูโชมไม่สามอาคารซึ่งว่า ในเบื้องต้นนี่มันสร้างอาคาาแต่ต่อไปจะมีการขยายอาคารออกไปตื่มอีกแต่ว่าเบิ้องการอัปเดตเราแกดบอลน,นี่า่ปเป็นอะไรไครสนใจอยากซื้ออยากเซ่้าคอนโดมิเนียมอาพาร์ตเมนต์ต่างๆค่ะสามารมาสอบทามเนไหนได้เจ้านี่เบียกงานที่เห้าเห็นตัวจริงคือว่ามหอดปัจจุบันแมนว่าในมีการตกแต่งทั้งภายใน แล้วก็ท่าซีท่าซีนี่มันซีห้องพืนซื้อหรอกท่านผู้ชมนี่เป็นซีห้องพืน ส่วนอาคารที่สองก็เส้นเดียวกันท่านรู้ชมอาคาร่นก็เส้นเดียวกันเห็นบอกเราจะเห็นว่าตอนนี้แมนกำลังเห็นสามอาคารหรือว่าสามตึกหนึ่งสองสามส่วนเราเห็นอยู่ตนนัวนั้นเนื้อทับพระส้มตัวนั้นแมน ตัวเพิ่นก่อสร้างมาหลายรุ่นเติบแล้วก็เป็นทั้งห้องแหมอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมเช่นเดียวกันนีไ่ไปแต่ทั้งขางเบื้องนั้นแม่นว่าย,ยังบนน่ทันได้มีการกาา่อสร้างเพิ่มเติมเห็นแต่โครงหางนี่มันกนระเจิงเบิร์ดอะไรเนี่ยทำผสมลายซีซันด้วยกันอะไรมีลายซีซันเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งจุดอื่นๆเติม ่วงนี้มันเป็นส่วนเศร้าแอดมินเอกับมาออกกำลังกายให้กับท่าสผู้ชมนี่ที่ว่าเป็นพุทธประโยชน์ให้ทางประชาชนในการออกกำลังกายสาวคนครวิ่งจนรวมทั้งเศร้าต่างศาสตร์ได้ท่าสผู้ชมเป็นเองกับมาเออมาใส่บริการเพราวาถนนทุนทางสะดวกสบายสะอาดเหมาะกับกกการออกกำลังกายและอีกอย่างหนึ่งมันกับเป็นยูจุดเซ็นเตอร์ โบอเออัด์ตประศธาธัพส้าาสมบอเออัดเอเอมันกาสาม,มารถตอบโจทย์ในการพักผ่อนยนใจออกกําลังกายแต่ในอนาคตนี่ถ้าหากว่าตึกอาคารมันเกิดขึ้นเต็มบิดนี่กาการจะเป็นการเอเอัดไปอีกแหละมิตรวาตามข้อเบิ้งผูกแบบตัวจริงนี่ท่ธัพส้มเพิ่นว่างแผ่นพังใยในขอนขางว่าเออละเอียดฉะนั้นอนาคตก็คงจะโบโบนหยุ่งยากเกินไปนะท่ธัพส้มประมาณนั้น อาเดี๋ยวเราไปไปทางไหนก่อนเนาะไปสิไปทางเบิกคว้ามือเออเบิกเบือสายมือได้ซะ่านผู้ส่ง,สง,สง,สงไปลงรถป้าตัควคนร้ายขนาดคนร้ายขนาดนเดี๋ยวเราสีเก็บผ้าบรรยากาศเราสีลงแดนคือกันท่านผูน้ชมลงแดนเสียเดียวกันส่งรถจอดก่อนอยู่ในห้องก็ยังคงจอดได้ตามเข้มทาง สะดวกสบายอยู่เด้อเนอะเอาวันนี้แหละวันมันว่างเลยแล้วน,น่าทับทุ่มตอนนี้เขาก็บอวกับกายทานผู้ชมคือว่ามีคนมาไล่เแต่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงปลายสวยเตือแล้วจะมาคนยังลายอยู่ จากทัพพส้มเดียวเฮาเซลพาบรรยากาศของทางผู้คนเขาจาออกกำลังกายแ้ะก็มีการจำหน่ายเครื่องคอง เล็กหน่อยก็คือว่าเป็นสุ้มๆนหน่อยขึ้นมาในส่วๆๆๆนสะ่วนสาวๆในมันผักพรยาเอบบรรยากาศในตับผสมในเบื้องหัวกับเท่ากับที่ไปเบิง้งของโครงการกาสราหลายจุดหลายหมงน้ำกันทับผสมไปเบิ้งน้ำกันเลยกับที่เขาเห็นน้ำกันตอนนี้นั้นรถจอดค้างทาหนึ่งมันกับโมเมนว่าเป็นปก,กติในแต่ผสมอันนี้เป็นเฉพาะในส่ว,สวนสาวๆเว่าเฉพาะส่วนที่มาออกกำลังกายนะ ก็ะจะก็จะจอด,ดารถก่อนหาจะลาย,ยารถก็จะลายคือกันกับทา่านผู้ชมเห็นว่าสันะ่นซักเนาะเฮากัสามารถขึ้นมาทางบนคนยางนี่ก็ได้นี่อ่ากิจกรรมกระไนะะกกระไยางใช้จะขี่รถถีบก็ได้เนาะเพราะทางมันดีเลยท่านผู้ชมทางมันดีสนันมันกาเออเฮ็ดมันเ,เป็นการตอบโจทย์ได้นะเดี๋ยวเฮาโคยางสิดทายนี่เอาซะ เอายางไว้คิดว,ว่าจะเล่นอยั่ววิตวิบบอลน่ะนะซุ่มซนไปห้องหลอดสีแ่นอันนียินเสียงจักดังทีทีๆอยู่นี่แม่นอันนั้นเดือดทะพุ่มแม่นว่า เขาเจา้าเมื่อเหตุประกอบการเห็ุธุรกิจขายเครื่องในรอยอยู่นี่นะเพราะวายุจุดเขตนี้นี่เขาเจ้าเน่งบริษัทในดึงไฟฟ้าเขามาเานี่ยบดให้บริการเถอะนแต่ว่าสายไฟหันมีหมดแล้วแต่เพิ่นบูเปิดว่าษัทเอายังไงซะเสนอเขาเจ้ามาขายอยู่นี่ม่นเขาก็มาขอนํำทางสืรธฐรกิจอเขเศธุรกิจโอ้น้าบึงถัดดวงนี้มาขายเครื่องคือเห็นนี่ดูสิโอเคแต่สูประมาณนี้มีขายนำขายเขาจี ขายกาแฟ <tr ick> เลยน่นาประสม <tr ick> <tr ick> นี่น้ำไม้เหนื่อยกับอย่างนั่งกนง็นั่งนี่หัวบอลมาชโชว์รถขายบตัวนี้ <tr ick> รถไฟ,ฟฟ้ากับนี่ไั้นีมจะกลายเป็นโ <tr ick> บมีบวันใดที่จะโบมีบ,บนโฆษณาแต่าหาคนหลาย ก็ม <ś led> าหนี่เอาถ่ายประสบการณ์ตรงนี้โฆษณาขายปุ๋ยนีนกระจักของไฟของมันแล้วมันเป็นธุกรกิจของไฟของมันด้วย บัใส่รวมกันเออสิ่งสำคัญอยู่นี่มันเป็นเขตหามสูบยาได้แต่ปลาส้มเป็นไพสูบแต่หากว่าเพิ่นเห็นเพิ่นจะปั๊บไหมสีแสนกรีบนะโอ้โชว์เป็นบ่คักว่าบรรยากาศแบบนี้ก็คือว่าผู้ประกอบการกับเรื่องบวมแน่นหน่อยได้แต่เสามันจะมีเออคาเจ้าจะมาขายส่วนใหญ่เนี่ยมันเสาคลองมือวันเสาร์กับวันอาทิตย์เออจะหลายแต่ว่า เสาบนปกติแทนนีก่กับโบคอยเห็นหน้าตาผู้ชมนอกจากนั้นเท่าก็ยังมาเห็นนี่มีหดค่ายเขาเปียกเขาเดนี่ค่ายเขาเปียกเขาเขาเปียกเขาเคลือนกับโจ๊กแล้วไมอยากกมาก,กินได้เห็นนะมเป็นส,ส่วนเกิดขึ้นอ่ะกำลับบงว่าผมจะสร้างบรรยากาศให้ ออกกดกระเลนหเหือมันออกเอาขีโพนออกหน่อยนึทงท่านผู้ชมมาถืรตอนนี้แสงแดดมันส่องใส่มันกระเบิงคือกันกับมันอยากมืดเนืดนะใสมามันบวดให้หมืดเต้อ้าเข้ากัหนากระเลนขอบหนึน่งก็นลยหอบหนึ่งเป็นไงก็เลยหอบหนึ่งมัน,น,งน,น,งน,น,งนกลวงเลย คพิงขาดควางข้าขงนาในโอปหนึ่งนี่สุกะพารแข็งแรงสุดๆแล้วไม่กลัวง่ายดีสิเลยมันเป็นแบบเป็นแบบวงม่นขนาดตะกั่โซมเป็นแบบวงมุ่นแต่อินวินเองกับสิทั้งเลนทั้งทั้งเลนทั้งยางไปสินะเพื่อใบมันวิดโอเคจะหอดจุดนี้มิสิจุ๊กคลิปก่อนบอลได้กี่หนาสนใจไทยทีมไทยตกัโซมเบิ่งกัน,กนจะไทยไหมขออนุญาต แ่นนนกอี้สำหรับตึกอาคารตัวนี้ก็แมนเริมทาซีแล้วตัวนี้มันจะเป็นส่วนของโครงการก่อสร้างของบริษัทหนึ่งต่างหากเลยนี่คือจะเห็นเป็นเป็นโซนอาคารสีเขียวเราถ่ายพระ z มตัวนี้ แต่ว่าในโครงการตามแบบของเพิ่นนี่กษัิมีอยู่ประมาณ78อาคารหรือว,ว่า78ตึกนี่แต่ว่าตอนนี้เฮาเห็นขึ้นมามี3อาคารแต่ว่าตึกตัวที่เพิ่นจะสร้างสูงกว่าหมูฮานาะมเป็นว่ายังบ่ทันได้สร้างเถอะเอาซาเฮาเบิ่งแบบง่ายๆเด้อยนะแต่ผสมข้าเจ้าก็ยังเข้าเจายังทางด้านเศษษกรษฐกิจก่อนนะสมมุติว่าสร้างไว้ได้ซ้ำนี้แล้วนี่มีคนเขาอยู่เซาวถ้าหากว่าเออมัน มันเป็นตาสางตืมมาจานซาธุรกิจมันนับไปได้ดีเนหะ็นไหเขาจกักระตอ n สางแน่นอนคนระับท่านผู้ชมแต่ว่าเออขั้นมันบทเต็มขั้นคนโบลายบบม,มีคนเขาเสา้าเขาสีสางเกินไปอีกนี่เขาก็ับมาเทียบเส้นใจเขาเองขึ้นกันเถอะนาะว่าสางไปเพื่ออ,อยัง้งอห็นนะของบบมีผูค้คนเขามาอยู่เอาสมมติไปสิแน่นอนแหละมันก็สิเป็นมุมมองแบบนั้นต่อใด้เอาเงินนะมาต่อยอดกันตืมประมาณนะั้นพอ่าพ้นนเมืองบานเฮานี่มันน้อยและสิ่งที่สําคัญคนลาวเฮานี่ เขาเจามีดินมีดอนเป็นของตัวเองโบคอยมักอยู่แบบคนดกคนดสิแต่เพราะว่ามันเป็นหอไพหอมันมันเกิดอยู่เฉพาะเจาะจงแบบหนึ่งแต่ว่าขั้นเป็นแบบว่าเออเศรษหายผู้สาวน้อยเศรษฐายผูนั้นผู้นี้เรียว่าซื้อให้พนั้นผู้นี้จังสฉอาจจะเป็นอีกคู่แบบหนึ่งได้แต่ประสบมันก็รลายแบบร้ายสีสันเนาะแต่ว่าขั้นคนเราอยู่แต่แค่นี่รวมทางแอดมิน้อมนี่กะมีดินเออด็กกวางท่าใด้แห้งดีเพราะว่าเข้าจะมักอยู่แบบอิสระอยู่แบบ อืมแบบว่าง่าย,าย,ายโบเจอปนกับผูไรห,หนาะประมาณนั้นแต่อีกอย่างหนึ่งกับประเทศลาวก็ยังคงมีดินที่กวงขวางแต่หากเปรียบเทียบส่ประชาก,กรถือว่าดินเฮาเนี่มันยังหลายนะแต่พระสมโดยเฉพาะเมืองนครวิ่งจันนี่โอ้สางอีกยักรลอยปีนี่ก็คือสิบเต็มหรอกนครวิ่งจันบอกความจริงพอะว่าตอนดินนี่มันก้วงนะครวิ่งจันเองก็มีเก่าตัวเมืองนะท่านระสมอ่ามีหาเมืองไนสีเมืองหนอกพระบ้านนั้นเรือว่าสีเมืองในหาเมืองนอกไอ้มีเกิดจืคัวเนียก็ ถือว่ายังคงมีพื้นที่เลือกเฟือเต็มที่กว้างขวางยิ่งจังนนี่เออฉะนัน้นจุดอีกคนะ่ะก็คือ,อตัวเขียร์สติพิเศษเข้าตอกเขาใจนองกันว่าคันทอนสีเวลลในหูแบบที่อันนั้นเข้าโบวาเแวถ้าเราสวมแต่เข้าเบลลในหูแบบของของหนักลงทืนนะนก็คือมันมีสีสันอยู่แต่ละจุดละบอลสพอกเขตียรนะก็คือเบืองถัดลวงจุดสีมังกามีจุดสีสัน พิเศษของมันแต่หากว่าส้างคืนได้คือตัวอยตัวอย่างคือแอดมินไปทางพัทยาไปเที่ยวไปทองไปเที่ยวเนี่ยด้วยช่วให่แท่นี้ตาเห็นความเป็นจริงด้วยแต่แท่เดี๋ยวนี้เขาว่าม่ไเขาสิมาเปรียบเทียมอย่างดอกแต่ว่าเขาเห็นจุดดีของเพื่อนเขากับตรงเอาหนาจะเก็บเอามาโมนใส่หรือว่าเ,าเขาบว์ไมคคือว่าไปก๊อปปี้เขาแต่ว่าเขากับมันเป็นการลงทุนนักธุรกิจเขามามันบริเวณาการก๊อปปี้รือว่าเราเรีองว่าดึงดูดนักลงทุนให้เขามาลงทุนอยู่ที่ บานเท่าหันไร้ไร้เทรดหญิงเป็นการดีมันบอกถึงยังบอกถึงเดืองเงือง่อนนอครับผู้สมนท่านมีเงินแน่นอนเศรษฐกิจไปเรืดีมันกับเ,เทศไทย GDP ที่มันกับเติบโตขึ้นได้เติบโตขึ้นะนั่นการที่ดึงดูดเอานักลงทุนเขามาลงทุนอ,อยู่ภายในประเทศมันบริเวณว่าเพียงแต่ประเทศเท่าประเทศเดียวที่ว่าเห็นจีนเขาจะเข้ามาไล่ไล่นี่แต่ผู้สมวนบต้องขึ้นหยาดดอกว่าเขาจะสินมายึดอันนั้นอันนี้มันบริเวณดอกมันเขาบอในเสื่องในเสื่งธุรกิจได้นี่ แต่ผสมเขาตรงเบืองว่าเข้ามาีนเพื่อนเขามาเพื่อเขามีนโยบายให้คนเขานี่ไปลงทุนอยู่ต่างประเทศเพื่อเก็บกรรมเอาเงินดึงดูดเอาเงินหันห้มันเคืองขึ้นให้บานเขาสางความเข็มแข้งเ้ประชาชนเขาขจาเองเนาะเขามาเข้นกาแฟแบบนึงเข้ามาเข้าสางก็่ผสมสางไว้เดีกยวกาขจากามาลงทุนคาคายเงินร้อตัวแบบ ที่ว่า้าขายนี่แน่นอนแล้วแต่หากเข้าบุกเก่งเขาก็ต้องเสียผลประโยชน์เขาก็ต้องเก่งแต่ว่าเรื่องกฎกติกาในการ้าขายนี่มันกับเฟรเฟร้สนกันประมาณนั้นแหละเขาต้องเบิ่งต้องในไรที่มันดีเขาก็มุ่นใส่อยู่พัทยาโอ้โกตางศาสตร์ไรแต่ผู้ชมตำรวจฮาอยู่หันบเห็นซำนระเออส่วนใหญ่เป็นต่างประเทศอินเดียจีนไรเนาะ เขาจะไปท่องไปเที่ยวในก็คนอินเดียส่วนใหญ่มันมักไปขาคายอยู่หันกระไลหรือเขาไปน้ากันก็เห็นมาขับตาเขาจังเขาจังเขาจังอังานานานะเสื้อมันเสื้อคือ,คอนะเด่๋งวัาเขาเห็นอ้วาวเือ่มาโอมาร่มสู่กันฟังนี่ไรเป็นประโยชน์ที่เขาควรฟังไว้นนหนนึง เนี่ยวันนี้เป็นคนล่าเลยคนตามประเทิดกับมาเลนด้วยกัน สวมสีเขียวตัวนี้ก็แม่นเป็นน้องบัวอะคือตายแล้วนี่ขอเล่นอีกตอนบาทนี้แย่ถ้าสวมตัวนี้เฮาก็ได้หอบนึงล่ะเซาหอบๆแสงแดดถึกตา ตอนนี้แหลกออกแห้งแล้วเขากับสีพักพรในการออกกำลังกายแต่เขาก็สิมาเบิ่งในกันก่อสร้สางพัฒนาผ่านเขาก็มาเปเลี่ยนไทยประ zoom เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเห็นประมาณนี้นะไทยประ zoom ก็ให้ยไทประ zoom ไปตีเป็นเปอร์เซ็นต์เอาแต่ว่าในนามโครงการที่เขาเา้าใจาาเข้าสร้างแท้ๆนะมันเป็นโครงการที่ให้เต็มเบิดเบิงขาดลวงนี่จางไรเฮกตาแม่นว่าจะเกิดขึ้นกับบางครั้ มันสีจักปีจะสำเร็จมันกะตตองเลยเริ่มจากจุดสีด่มสิะห้าทผู้ชมมันกะเออกิดสีประมาณนี้กะคอยไปคอยไปจอมันนี้เท่ากับไปเปล่งตัวอาคารสีเขียวถึออาคารสีเขียวเลยทศนผยมฮะเปน้อดได้โครงการอาคารสีเขียวคือเขาบอกผ่านมาแหละว่า จะมีการก่อสร้างในหลายอาคารเขาเห็นอยู่ดีแล้วนะทับสะมนี่เข้ากับมาเบิงอยู่ขางเบิงนี่ตอนนี้เพิ่นกาเลยล้อมหัวหรือว่าล้อมสักกะซีไห้เป็นทีเหยียบหอยแล้วนี่ก็บหมายความวา่าเพิ่นก่อจะมีการก่อสร้างในเฟสต่อไปเรื่องทับสะพมนี่นะห้ทับสะพุมในเบิงน้ำกันไปคือว่าเพิ่อนอ้อมหัวอ้อมสักกะซีไหวแล้วตะกีบบ่อได้อ้อมมาตอนนี้แมน,นว่าอ้อมหัวอ้อมสักกะซี เพิ่นกระสิก่อสร้างอะไรนี่นี่โอ้เห็นบุญนะไอ้เป็นจะไปเขาได้บุญน้ำสาธุ มาสวมเอาตอนนี้ก็ทาสีห้องพืนเบี่ยงานตบแตงภายในกับใกล้เขมาม้ด้นนี้เนี่ยก็เบิ่งนกันต๊อนอย่งงยู่นี่เอาลาสุดแในการเพิ่มกะเทคอนกรีตอ้อมหอบตัวาคาดในนี้ ขอบใจที่ทานเขามาหับสม้มอยา่าลืมเป็นกำลังใจให้อดินด้วยการกด Subscribe ให้ห่อนึงเซีนซับน้ำคอาไว้หน่เดอ้อ